กฎหมายเกี่ยวกับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นี่มีมานานแล้วนะ พวกเมาไม่ขับ ก็รณรงค์กันน่าดูเลย เพื่อจะได้ลดอุบัติเหตุ ลดการสูญเสีย เพราะว่ามันเป็นสาเหตุแรกๆเลย ของการเกิดอุบัติเหตุ ไอ้เราก็เห็นดีเห็นชอบด้วย มันก็ดีไง ถ้ารู้ว่าเมาก็ไม่ต้องไปไหน หรือว่าถ้าจะไปไหน ก็ต้องเอาคนที่ไม่กินไปด้วย เอาไปเพื่อขับรถให้เรา แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นนะสิ ถึงคนขับจะไม่ได้กิน มีคนเมานั่งอยู่ในรถ ก็โดน โดนยันคนขับ ถือว่าเป็นผู้สนับสนุน อะไรวะ กฎหมายอะไรของมันวะ เมื่อก่อนไปไหนมาไหนผมก็ให้เมียขับ ถ้าได้เวลากินผมก็จะกินไง แต่เดี๋ยวนี้ถ้าเจอด่านเมียผมโดนด้วยนะ เห็นออกมาประกาศว่าสงกรานต์นี่เล่นกันทั้งเดือนเลยนะ เริ่มตั้งแต่ต้นเดือนเมษาเนี่ยสงกรานต์อะ เพื่อเป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวบ้างละ เศรษฐกิจจะได้ดีบ้างละ ที่ไหนได้ล่ะ ไม่ใช่อ่ะ จัดให้สงกรานต์มีทั้งเดือนเลย แล้วก็คอยจับไอ้พวกขี้เมา แหมเล่นสงกรานต์นี่มาคันละเป็น 10 คนนี้ คนละหมื่นนี่เท่าไหร่ โดนนั้นคนขับคนที่ไม่ได้กินอะ พอข่าวออกมาแบบนี้ผมนี่เปลี่ยนความคิดใหม่เลยอะ ข้อหาเมาแล้วขับ ถือว่าเป็นข้อหาหนักนะ ปรับเยอะนะ โดนจับปุ๊บนี่เข้าห้องขังไปก่อนเลย เช้ามานู่นสั่งฟ้องเลย อย่างน้อยๆก็ได้นอนในห้องขังอะ เอาแบบนี้ดีกว่า ถ้ากินเหล้านี้ ถ้าโดนเจอด่านโดนจับนะ ต้องติดคุก และโดนส่งฟ้องศาล เสียค่าปรับน่าจะเป็นหมื่นอยู่ หันมาเล่นยาบ้าดีกว่า ได้ตั้ง 5 เม็ดเนี่ย พูดถึงว่าดูดยาบ้ากับกินเหล้าไปเจอด่านด้วยกันเนี่ย ไอ้คนกินเหล้าโดนหนักกว่า เราถ้าไม่เกิน 5 เม็ดอะไรอะ ผู้เสพ ผู้เสพคืออะไร ผู้ป่วยไง ส่งไปบำบัดแค่นั้นเอง 5 เม็ด สบายกูแล้ว <laughs>